นี่เขาหมดงานเมื่อวานแล้วเมื่อวานก็มีงานเข้ามาอีก
อืม
ตั้งวันที่ห้าวันที่เจ็ดเป็นงานใหญ่วันที่สิบห้าขอบคุณพระเจ้าที่ประทานงานมาให้
อืม
และขอบคุณพระเจ้าอีกอย่างหนึ่งที่ประทานลูกมาให้ทั้งสองคน
อืม
เขาเป็นฮีโร่ของแม่
ฮาเลลูยา
ตีห้านี่เขาจะตื่นมาช่วยแม่ทำงานทั้งๆเขาไม่เคยทำกันเลยตั้งแต่เลี้ยงลูกมาสิบยี่สิบปีอ่ะ
อืม
ไม่เคยเลยจะให้ลูกทำงานเที่ยวนี้ตีห้ามานี่น้องสองจะตื่นมาน้องหนึ่งจะตื่นมาสองคนก็จะช่วยกันเตรียมงานให้แม่ เห็นลูกแล้วก็สงสารเนี่ยเลี้ยงก็มาสบายจนอายุป่านนี้เราไม่เคยให้ลูกลำบากเลยนะตั้งแต่ออกเข้ามาจนอายุยี่สิบน้องหนึ่งสามสิบไม่เคยเลย ยังบอกลูกเลยบอกทนอีกนิดนึงลูกเราใกล้จะถึงฝั่งแล้ว
อืม
เรือของเราใกล้จะถึงฝั่งแล้วลูกทนอีกนิดนึงแม่กำลังพายอยู่มีพระเจ้ารองรับอยู่ยังไงเราต้องไปถึงฝั่งอยู่แล้วนะคะ
เอเมน ฮาเลลูยา
อย่าหัวเราะขอบคุณอาจารย์ขอบคุณแม่ป้อมที่ช่วยไปไปช่วยไม่งั้นไม่มีใครเลยอ่ะยังดียังมีพระพระเจ้าท่านยังส่งคนไปช่วย
ขอบคุณพระเยซู
ขอบคุณพระเยซูขอบคุณพระเจ้าที่ประทานลูกมาให้
Amen.
ขอบคุณที่ประทานงานมาให้
Amen. Amen.